Miska, Muska, Mickey. Miska, Muska. Miska, Muska.
เบสมันก็จะแน่นๆหน่อยนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกฮะ ก็กลัวระมัดระวังไม่กล้าแตะนู่นแตะนี่ทำได้แต่นอนเฉยๆ
คำเตือนของคลิปนี้นะครับ เนื้อหานี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีสามารถรับชมได้นะจ๊ะ และอย่าลืมท้ายคลิปมีวาร์ปด้วยเด้อ
ก่อนรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ผมก็ฝากทุกคนกดติดตามทั้งช่องใหม่และช่องเก่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็มากันแบบไวๆเลยนะครับ ก็คือเปิดเรื่องเนี่ยไอ้พระเอกมันกำลังหาของอยู่คือกระเป๋าตังค์มันหาย มันก็เปิดลิ้นชักเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นจนมันเห็นส้นสูงคู่นึง ไอ้พระเอกมันก็รู้เลยครับว่าเป็นของน้องสาวมันแน่ๆ ก็ที่ด้วยความไอ้พระเอกเนี่ยมันโมโหใช่ไหมครับ มันก็รีบวิ่งไปหาน้องสาวมันเลย ก็พอเจอน้องสาวเท่านั้นแหละครับไอ้พระเอกยังไม่ทันพูดอะไรเลยน้องสาวก็บอกแป๊บนึงนะฉันกดติดตามช่อง NNNK ก่อน ไอพี่ชายมันก็เลยถามเอ้าแล้วกดติดตามแฟนเพจเขายังเนี่ยเขามีแฟนเพจด้วยนะไอ้น้องสาวมันก็เลยบอกเอ้าจริงเหรอฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันกดติดตามต่อ ก็คือสรุปแล้วน้องสาวมันก็เลยได้ติดตาม3ช่องเลยครับทั้งช่อง1ช่อง2แล้วก็แฟนเพจด้วยโอ้โห อย่างนี้ต้องโดเนทแล้วนะเนี่ย ก็เข้าเรื่องกันดีกว่าครับไอพี่ชายมันก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเธอไปไหนมาฉันรู้นะไอ้น้องสาวมันก็บอกว่าฉันไปไหนมาฉันอยู่แต่บ้าน พี่ชายมันก็เลยบอกโอ้โหโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ฉันเห็นรองเท้าเธออยู่ ไอ้น้องสาวมันก็สตันเลยครับบอกรองเท้าอะไรวะมันก็ทำท่าแบบงงๆอ่ะแต่ในใจมันรู้อยู่แล้วนึกออกปะไอพี่ชายมันก็เลยหยิบรองเท้าส้นสูงขึ้นมาเลยไอ้น้องสาวมันก็ตกใจอ่ะยืนขึ้นเลยบอกเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ของฉันยังกระแถอีกไอพี่ชายมันก็เลยบอกว่าบ้านนี้มีแค่เรากันสองคนเธอจะโกหกทำไมเดี๋ยวฉันจะบอกพ่อแม่เธอนะถ้าเธอพูดอย่างเงี้ยไอ้น้องสาวมันก็บอกอย่าไปบอกพ่อแม่นะมันไม่เกี่ยวอะไรด้วยมันน่าจะเป็นของเพื่อนฉัน ไอ้น้องสาวมันก็เลยยอมสารภาพเขาบอกเมื่อคืนนี้มันออกไปเต้นมาพี่ชายมันก็เลยโมโหโอ้โหเธอออกหนีไปเต้นได้ไงเนี่ยนี่เธอปีนออกจากกำแพงไปหรอไอพี่ชายมันก็จะไปฟ้องแม่ให้ได้เลยครับแม่งเป็นตุ๊ดหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ชายมันก็บังคับข่มเหงเขาบอกรองเท้าเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่มันจะให้น้องบอกให้ได้เลยแต่น้องมันก็ไม่บอกพี่ชายมันก็เลยจะทำแบบจะไปแกล้งฟ้องแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องมันทำตัวเป็นคนดีมาโดยตลอดไง ไอพี่ชายมันก็เลยบอกถ้างั้นทำอย่างนี้ถ้าไม่อยากให้ไปบอกพ่อแม่มันก็บอกว่าก็เต้นไปด้วยแล้วก็ถอดเสื้อไปด้วยดิเหมือนที่เต้นในผับไงเอ้าพี่ชายมันไปแอบดูตอนไหนวะถึงรู้ว่ามันต้องถอดเสื้อไอ้น้องสาวมันก็แบบฮะล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยทำไมฉันต้องทำล่ะพี่ชายมันก็เลยแกล้งแบบจะทำเหมือนแบบจะโทรหาแม่อะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายน้องสาวมันก็ยืนขึ้นเลย ก็พอยังไม่ทันเต้นเลยครับพี่ชายมันก็บอกเฮ้ยถอดออก ต่อจากนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหนังก็กินเวลามือไปโคตรนานครับคือผมไม่สามารถเอาลงได้นะทุกคนต้องไปดูเอง ก็พอทำอะไรกันเสร็จใช่ไหมครับไอ้น้องสาวมันก็เดินจากไป ตกเข้าวันที่2ก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็เหมือนแบบอารมณ์ว่าน้องไปกินเหล้าเที่ยวผับอะไรอย่างนี้มาใช่ไหมครับก็คือกลับมามันก็เมามากเดินไม่ถูกทางเลยไอพี่ชายมันก็เป็นห่วงครับเฮ้ยเมื่อคืนเธอไปไหนมาเนี่ยมันก็เรียกให้เดินมาหาใช่ไหมครับแต่น้องสาวเนี่ยเดินไม่ถูกทางแล้วคือเมามากอะไรอย่างเงี้ยคือกลับมาก็เช้าแล้วอะก็ไม่ได้พูดอะไรต่อครับก็คือน้องสาวมันมานอนปุ๊บมันก็สลบไปที่โซฟาเลยก็ต้องไปดูกันเองอะครับหนังก็กินเวลามือไปโคตรนานครับแล้วมันก็ได้เดินจากไป วันรุ่งขึ้นก็มีจดหมายมาที่บ้านใช่ไหมครับไอพี่ชายมันก็ไม่รู้ว่าของใครมันก็เลยแอบเปิดอ่านดูสรุปแล้วเป็นของน้องสาวครับก็คือน้องสาวเนี่ยมันไม่ผ่านเกณฑ์ทางโรงเรียนก็เลยไล่ออกพี่ชายมันก็เลยตกใจมากด้วยความที่พี่ชายมันรักน้องสาวมากไงมันก็เลยรีบวิ่งไปหาเลย ก็พอเข้าห้องมาถึงใช่ไหมครับไอ้น้องสาวก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เล่นแต่โทรศัพท์พี่ชายมันก็เลยถามเธอรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยมันก็บอกรู้เรื่องอะไรล่ะ ไอพี่ชายมันก็บอกเธอสอบตกอะอะไรแบบนี้ไอ้น้องสาวมันก็ไม่ได้แคร์อะไรครับคือน้องสาวมันรู้อยู่แล้วมันต้องสอบตกมันก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไอพี่ชายมันก็เลยแบบโมโหครับบอกทำไมเธอไม่อ่านหนังสืออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไอ้น้องสาวมันก็เลยบอกว่าก็ฉันไม่มีตังค์ซื้อค่าหนังสืออะไรอย่างเงี้ยสิ ไอพี่ชายมันก็โมโหมากครับแบบว่าไอ้น้องสาวมันเอาแต่ไปเที่ยวไงก็คือเอาตังค์ใช้สุรุ่มสุร่ายมันก็เลยจะโทรบอกพ่อบอกแม่ไอ้น้องสาวก็บอกขอร้องอะไรอย่าบอกเลยคือน้องสาวมันกลัวพ่อแม่มากไง ไอพี่ชายมันก็บอกโอเคงั้นจะไม่ฟ้องพ่อฟ้องแม่ก็ได้แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะไอ้น้องสาวมันก็กลัวไงมันก็เลยแบบตอบไปไม่ทันคิดมันก็เลยบอกโอเคจะให้ทำอะไรก็ทำได้หมดเลยพี่ชายก็เลยอ้าวเข้าคอนเซปต์กูเลยพอไอ้น้องสาวมันคิดได้มันก็บอกโอ้โหอย่าทำเรื่องแบบนี้อีกนะพี่ชายมันก็บอกทำไมล่ะมันก็แค่ฆ่าปิดปากอะไรแบบนี้เองไอพี่ชายมันก็รีบร้อนมากครับเพราะมันกลัวพ่อกับแม่มันอาจจะกลับมาก่อนเพราะพ่อกับแม่มันทำงานมาไงแต่ตอนนี้มันเย็นแล้วมันก็ควรจะกลับมาได้แล้วไง แล้วพี่ชายมันก็บอกว่าห้ามไปบอกเรื่องนี้กับพ่อกับแม่เรื่องที่เราทำกันด้วยไอ้น้องสาวมันก็ต้องยอมครับแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปอย่างยาวนานโอ้โหติดอกติดใจอะทุกคนต้องไปดูเองนะสนุกมาก และหนังก็ได้จบไปอย่าง happy ending นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่มันคือวาร์ปนะครับนี่มันคือวาร์ปนี่มันคือวาร์ปถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์หนังจุดๆๆเข้าไปอีกแล้วกัน